สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cabin Stay นะครับ วันนี้จะพามารีวิวลานกางเต็นท์กาญจนบุรี ที่ชื่อว่า Cherry Hub Stone Camp อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณร้อยกว่ากิโลเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบลานกางเต็นท์ที่ร่มเงา มีที่ให้เล่นน้ำพายเรือเล่น สามารถมาที่นี่ได้เลย เดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากตรงทางเข้ากันก่อนเลยดีกว่าครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถ เราเนี่ยต้องจอดรถไว้ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ในกรณีที่คนคนเยอะนะ ถ้าอย่างมาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยอาจจะมีคนเยอะ ก็น่าจะต้องจอดรถตรงนี้เขาจะให้เราจอดรถตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าทางประตูนี้เพื่อที่จะนำรถเข็นเนี่ยมาขนของเราเข้าไปด้านในได้เลย เมื่อเราเข้ามาตรงด้านในแล้วนะครับ ทางขวามือเนี่ยก็จะมีลานจอดรถให้อีกจุดหนึ่งนะครับ ลานจอดตรงนี้ก็น่าจะจอดได้นะ พอดีว่าวันที่ผมไปเนี่ยทางลานเขาให้สามารถเอารถเนี่ยเข้าไปจอดอยู่ข้างเต็นท์เนี่ยได้เลย เพราะว่าวันนี้ไม่มีคนจองเข้ามานะครับ ก็จะกลายเป็นจะมีเต็นท์ผมแค่เต็นท์เดียว ก็เลยสามารถนำรถเข้ามาจอดใกล้กับเต็นท์แล้วเอาของลงได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้รถเข็นนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวลานกางเต็นท์กันดีกว่าว่ามีตรงไหนให้เราได้กางบ้าง มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้เราบ้างครับ ที่นี่จะมีทั้งหมดสามลานนะครับ ก็จะมีลานดิน ลานหิน แล้วก็ลานหญ้าก็จะอยู่ไล่กันไปเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ลานดินกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวลานดินเนี่ยจะอยู่ใกล้กับจุดจอดรถที่สุดแล้วอ่าผมจะพูดถึงในกรณีที่เราไม่สามารถนำรถเข้าไปจอดอยู่ข้างเต็นท์เราได้นะ ตัวลานดินตรงนี้ก็จะติดกับจะใกล้ต้องบอกว่าจะใกล้ดีกว่า จะใกล้กับตัวห้องน้ำตัวห้องน้ำใหญ่เนี้ยทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็สะอาดมากๆด้วย เราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตัวข้างในเนี่ยจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นห้องสุขา มีสี่ห้อง ถ้าผมจะไม่ผิดนะมีสี่ห้อง แต่ว่าจะเป็นส้วมแบบนั่งยองนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยก็จะมีสามห้อง จะเป็นส้วมแบบชักโครกนะครับ ในห้องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวโถปัสสาวะของผู้ชายนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับในทุกห้องเนี่ยก็จะมีอ่างล้างมือให้ทุกห้องเลย แต่ว่าตรงเนี้ยจะมีข้อเสียอยู่อย่าง คือถ้าเราจะอาบน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรานะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยจะอยู่ตรงลานหินนะครับ แล้วตรงข้างห้องน้ำใหญ่เนี่ยก็จะมีจุดล้างจานนะครับ จุดล้างจานนี่มีเยอะมากเลยนะ เป็นอ่างหินที่แบบสวยมาก แบบน่าล้างจานมากเลยครับ ตรงนี้นี่คือไม่ต้องกลัวแย่งกัน ต้องมารอต่อคิวล้างจานเลย ผมว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเวลาเราไปแคมป์แต่ละสถานที่เนี่ยอ่างล้างจานอ่ะอาจจะมีแค่จุดถึงสองจุดจุดหนึ่งอาจจะมีแค่อ่างเดียว แต่ที่นี่เนี่ยมีให้หกอ่าง สบายๆเลยนะแล้วจริงๆเนี่ยมันจะมีพวกตรงอ่างล้างมือเนี่ยที่เขาทำไว้อยู่ทั่วๆลานนะจะมีอ่างล้างมือที่จะคล้ายๆแบบนี้แหละจริงๆตรงนั้นอ่ะเราก็สามารถล้างจานได้นะแต่ว่าล้างแค่แบบเบาๆไม่ได้แบบว่าล้างแบบล้างแบบขนมาแบบเยอะๆหนักๆเงี้ยล้างแค่แบบ สองสาม ใบหรือว่านิดหน่อยได้นะครับแต่ถ้าคุณจะล้างเยอะๆเนี่ยให้มาล้างตรงนี้ดีกว่านะครับตรงจุดที่เขาจัดไว้ให้โดยเฉพาะแล้วตรงข้างอ่างล้างจานเนี่ยก็จะมีจุดสำหรับคนที่สูบบุหรี่นะครับขอให้ท่านมาสูบตรงจุดนี้ดีกว่านะครับพยายามอย่าสูบที่เต็นท์เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาเต็นท์อยู่เต็นท์เดียวนะครับคนอื่นไม่ได้อยากจะสูบกับเราด้วยเรามาอยู่ในจุดที่เขาให้สูบมันน่าจะ work กว่านะครับจะได้ไม่ไปรบกวนกับเต็นท์อื่นด้วยนะครับถัดมาจากจุดที่สูบบุหรี่นะครับก็จะมีห้องน้ำอีกแล้วแยกมาอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้จะอยู่ประมาณกลางกลางลานแหละใกล้ลานหินใกล้ลานดินใกล้ลานหญ้าประมาณนี้นะตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องก็จะมีผู้หญิงสองห้องแล้วก็ผู้ชายสองห้องนะครับตรงนี้ก็สะอาดเหมือนกันคือที่เนี่ยห้องน้ำสะอาดทุกห้องเลยถ้าใครสะดวกกางใกล้อยู่ตรงนี้ก็มาเข้าตรงนี้ได้แต่ว่าตรงนี้เป็นสุขานะครับไม่มีฝักบัวให้อาบน้ำนะครับเอาไว้สำหรับอุจจาระปัสสาวะเท่านั้น ต่อไปเรามาดูลานหินกันต่อตัวลานหินนี่ก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าตรงลานหินเนี่ยก็จะมีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงลานหินตรงลานหินตรงนี้ก็สามารถกางได้นะครับถ้าท่านไหนอยากกางก็กางได้เลยลานหินก็จะมีข้อดีตรงที่ถ้าสมมุติในกรณีฝนตกเอยมันก็จะไม่เลอะเทอะมากเหมือนกับลานหญ้าลานดินถูกไหมครับถ้าท่านไหนชอบลานหินก็มากางลานหินเลยตรงนี้นะครับห้องน้ำของตรงลานหินตรงนี้จะมีทั้งหมดสามห้องจะมีห้องผู้ชายหนึ่งห้องห้องผู้หญิงหนึ่งห้องและห้องที่สามก็จะเป็นห้องสำหรับผู้พิการนะครับเป็นห้องที่เป็นประตูบานเลื่อนนะครับตรงนี้เขาจะทำเป็นทางลาดเพื่อที่จะให้รถเข็นเนี่ยขึ้นได้ง่ายๆก็คือที่นี่เขาใส่ใจมากๆเลยนะครับผมว่าตรงนี้ดีมากเลยจุดตรงนี้นะครับก็จะมีน้ำอุ่นอยู่จุดเดียวก็คือสามห้องนี้มีน้ำอุ่นจบที่ลานหินนะครับต่อไปก็เป็นลานหญ้านะครับลานหญ้าเนี่ยจะอยู่ข้างในสุดเลยตรงลานหญ้านี่ครับจะร่มอยู่ตลอดเลยจริงๆตัวลานหินลานดินนี่ก็ร่มเหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้ดูต้นไม้จะแน่นๆกว่าหน่อยคือถ้าใครมีเปเนี่ยสามารถเอาเปเนี่ยมาผูกกับต้นไม้นอนได้เลยนะเพราะว่าต้นไม้เยอะมากแล้วก็ร่มมากร่มตลอดลานหญ้าตรงจุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยที่ถ้าใครมาก็คงต้องอยากจะมากางตรงลานหญ้าแน่นอนผมว่านะตัวลานหญ้าตรงนี้เนี่ยจะมีตัวลานใหญ่คือลานตรงนี้นะครับที่เป็นลานใหญ่เลยแล้วก็จะมีเล็กๆอยู่ ริมๆถัดจากทางเดินตรงนี้ไปอีกนิดหน่อยนะครับถ้าใครมานะครับผมแนะนำให้กางตรงลานหญ้าเนี่ยจะถ่ายรูปออกมาได้สวยมากเลยแล้วตรงเนี้ยช่วงที่ผมมาเนี่ยอยู่ช่วงประมาณบ่ายๆนะจะมีลมอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ได้แรงมากนะครับไม่ได้แรงจนแบบขนาดทำแบบเต็นท์ปลิวหรือว่าอะไรขนาดนั้นแต่คือมีลมพัดมาโกกมาตลอดกับอากาศเย็นๆนะเป็นอะไรที่ฟินสุดๆเลยตรงเนี้ยจะมีพวกโต๊ะหินงานประติมากรรมหินต่างๆให้สมกับชื่อ Cherry Hub Stone Camp ก็จะมีหินตามชื่อลานกางเต็นท์เขาเลยครับมีหินสวยๆให้ท่านเนี่ยได้ถ่ายรูปกันเยอะแยะแล้วตรงจุดเนี้ยก็จะใกล้กับริมน้ำตัวริมน้ำตรงเนี้ยจะมีทางลงจากที่ผมสอบถามทางลานนะครับทางลงตรงเนี้ยเหมือนเราเป็นทางลงพวกเจ็ตสกีทางลงพวกเรืออะไรพวกเนี้ยก็คือลงจากทางนี้ได้เลยแล้วก็จะมีอีกทางนึงเป็นทางบันไดนะครับจะอยู่ทางขวาขวา ในปัจจุบันเนี่ยทางลานเนี่ยตรงริมน้ำตรงเนี้ยเออเขาอัปเกรดเป็นพื้นที่ทำเหมือนพื้นลอยน้ำตามรูปนี้เลยนะครับแล้วด้านบนเนี่ยก็จะมีน่าจะเป็นคาเฟ่นะคือช่วงที่ผมไปเนี่ยเขายังทำไม่เสร็จเลยแล้วก็ที่ท่านเห็นว่ามีเต็นท์เหมือนมีบูธมีอะไรพวกนี้นะครับก็คือก่อนหน้าที่ผมจะมาเนี่ยที่เนี่ยเขาเพิ่งจัดงานมีดนตรีสดมีอาหารบุฟเฟ่นะครับอะไรพวกนี้ก็จะเห็นเป็นเต็นท์ซุ้มๆอย่างนี้หน่อยคือปกติถ้าท่านมาเนี่ยจะไม่มีนะครับหลังจากนี้ก็คงมีอะไรอัปเดตขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับทางลานเขาพยายามอัปเดตแคมป์ให้ดีเรื่อยๆเพื่อความสะดวกสบายของผู้ที่มาใช้บริการเรื่อยๆนะครับอ่าแล้วก็ ลืมบอกไปนะครับที่นี่มีจุดให้ต่อปลั๊กไฟนะครับก็จะมีตามนี้เลยก็จะมีเป็นตู้แบบนี้นะครับเปิดได้เลยแล้วก็มีปลั๊กให้ท่านแล้วก็อยู่ที่ตามเสาแบบนี้เสาต้นหนึ่งนี่โอ้โหมีอยู่สี่ฝั่งฝั่งละสองอยู่ทั่วลานนะครับไม่ต้องกลัวเลยอยู่ตรงไหนก็เสียบปลั๊กได้แล้วค่าบริการอ่าค่าบริการเนี่ยราคาจะอยู่ที่สองร้อยบาทต่อคนราคานี้ผมถือว่าไม่แพงนะครับบอกตรงๆว่าไม่แพงเพราะว่าคุณลองคิดดูนะครับว่าสองร้อยบาทได้ขนาดนี้ส่วนตัวนะครับผมว่าคุ้มมากๆนะครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าจะถือว่าเป็นข้อเสียดีไหมก็วิวอาจจะยังไม่ได้สวยมากก็คือเป็นวิวแม่น้ำปกติอะไรอย่างนี้แต่เรื่องความสะดวกสบายเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องลานกางเต็นท์ที่สะอาดดูแลอย่างดีแล้วก็มีต้นไม้ร่มเงาให้เราอยู่ตลอดเวลามีลมพัดผ่านมีลมเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นช่องลมเลยนะครับตรงตรงแถวแถวลานหญ้าตรงนั้นเนี่ยพัดผ่านมาตลอดคือผมว่าแค่นี้ก็ดีมากๆแล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะไปกางเต็นท์ก็สามารถติดต่อกับทางเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับลองเข้ามาดูสักครั้งนะครับพี่เจ้าของที่นี่เนี่ยใจดีมากๆเลยนะเขาดูแลเราอย่างดีจริงๆนะครับวันนี้ผมไปเนี่ยเข้ามาคุยเข้ามาถามขาดเหลืออะไรหรือว่าต้องการอะไรอยู่ตลอดจริงๆเขามี ร้านคาเฟ่ใหญ่เหมือนกับว่าร้านค้าเนี่ยแหละที่เขากำลังทำอยู่ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเสร็จหรือยังนะแต่ผมว่าหลังจากที่ผมโพสต์คลิปนี้ไปเนี่ยอาจจะใกล้เสร็จแล้วก็ได้นะครับเพื่อนๆก็รอติดตามดูในเพจเอาเรื่อยๆนะครับว่าตอนนี้ทางร้านเขามีอะไรเพิ่มขึ้นมาแล้วบ้างแต่ว่าจากที่ผมดูนะหลังจากที่ผมไปมาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่ๆเต็มเลยยังไงแล้วผมก็ต้องไปอีกรอบแน่ๆครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบกางเต็นท์ในที่ร่มๆมากๆโอเคครับก็จบกันไปกับการรีวิวลานกางเต็นท์ เชอรี่ฮับสโตนแคมป์กาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อยถ้าท่านใดชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ติเตือนเข้ามาได้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวสถานที่กางเต็นท์ใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ